สวัสดีครับ คลิปวิดีโอชุดแอปพลิเคชันง่ายๆ ใครก็ทำได้ เป็นคลิปวิดีโอที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของกรมสรรพสามิตที่ว่าด้วยการนำนวัตกรรมเข้ามาใช้เพื่อบริหารในการจัดเก็บภาษี ไปจนถึงการพัฒนาองค์การเข้าสู่รัฐบาลดิจิทัล เราจะเห็นว่ากรมสรรพสามิตนั้นมีการได้พัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆ มากมาย ขึ้นมาให้หน่วยงานที่อยู่ภายใต้สังกัดของกรมสรรพสามิตได้ใช้ไม่ว่าจะเป็นงานด้าน e-document นะครับ งานด้าน e-office นะครับ หรืองานในด้านการรายงานการจัดเก็บรายได้ต่างๆของหน่วยงานสรรพสามิตที่อยู่ภายใต้สังกัดของกรมสรรพสามิตนะครับ แต่ว่าก็ยังมีอีกหลาย requirement หรือหลายความต้องการของผู้ปฏิบัติงานที่อยู่ภายใต้สังกัดของกรมเนี่ยนะครับที่ยังต้องการนวัตกรรมหรือต้องการแอปพลิเคชัน ที่จะเอามาใช้งานให้สอดคล้องกับการปฏิบัติงานในส่วนหน้านะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารจัดเก็บภาษีนะครับ ส่วนปราบปรามนะส่วนกฎหมาย หรือแม้แต่ส่วนของเทคโนโลยีสารสนเทศเอง เราก็ต้องการที่จะมีแอปพลิเคชัน แต่คราวนี้การจะให้กรมสรรพสามิตในส่วนกลางพัฒนาแอปพลิเคชันทั้งหมดขึ้นมาเพื่อให้สอดคล้องกับการทำงานในส่วนหน้า หรือว่าการปฏิบัติงานในส่วนหน้าของส่วนงานแต่ละส่วนหรือแต่ละพื้นที่แต่ละสาขาเนี่ยที่เป็นอยู่เนี่ยมันก็คงเป็นไปได้ยาก เพราะอะไร เพราะการที่กรมสรรพสามิตจะสร้างหรือพัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นมาสักแอปพลิเคชันหนึ่งเนี่ยจำเป็นต้องใช้เวลาในการจัดเก็บ requirement นะครับทำการทำวิจัยเพื่อหาความต้องการที่แน่ชัดว่าแอปพลิเคชันที่สร้างออกมาแล้วเนี่ยจะสามารถสอดรับกับความต้องการในทุกๆหน่วยงานที่อยู่ภายใต้กรมสรรพสามิตได้หรือเปล่านะครับเรามาดูรูปแบบการพัฒนาแอปพลิเคชันกัน รูปแบบการพัฒนาแอปพลิเคชันนั้นนะครับ ก็ผมขอเสนอออกเป็น สอง รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็เป็นแบบ Top Down นะครับ แบบที่ สอง ก็เป็นแบบ Bottom Up นะครับ จะสลับที่กันนิดหน่อยนะครับ แบบ Top Down ก็เป็นแบบเดิมนะครับ แบบที่กรมพัฒนา แบบ Top Down เนี่ยนะครับ การที่ผู้บริหารระดับสูง หรือพูดง่ายๆหน่วยงานระดับสูงเนี่ยนะครับ เป็นผู้คิดค้น เป็นผู้วิจัย เป็นผู้ออกแบบพัฒนาขึ้นมานะครับ เพื่อทำไมครับ ส่งไปให้หน่วยงานระดับล่างนะครับ เป็นผู้ปฏิบัตินะ เป็นผู้ใช้นะครับ แบบนี้เรียก Top Down การพัฒนาแอปพลิเคชันแบบนี้นะครับ แบบ Top Down เนี่ยจะช่วยให้งานทั้งหมดนะครับ มี flow ที่ชัดเจนนะครับ มีฐานข้อมูลที่ค่อนข้างละเอียดนะ แล้วก็สามารถขยาย ขยายขอบเขตงานออกไปได้กว้างนะครับ จะเป็นลักษณะของ Top Down แต่ข้อเสียของเขาก็คือต้องใช้ระยะเวลานานนะครับในการออกแบบแล้วถ้าสมมุติพัฒนาขึ้นมาแล้วเกิดส่วนหน้านะผู้ปฏิบัติเนี่ยนะครับ Operation มีการเปลี่ยนแปลงนะมีการปรับปรุงจุดนู้นจุดนี้จุดนั้น ก็อาจจะสัมพันธ์ไปถึงโครงสร้างของข้อมูล ส่วนกลางที่จะต้องทำการเปลี่ยนแปลง ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานในการพัฒนานะครับแอปพลิเคชันในรูปแบบนี้ ในรูปแบบที่สองครับเป็นแบบ bottom up เป็นแบบ bottom up เป็นยังไง ก็เป็นแบบลักษณะของ operation หรือผู้ปฏิบัติงานในส่วนหน้าพัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นมาใช้เองนะครับ แล้วส่งผลลัพธ์ย้อนกลับขึ้นไปผ่านทางอะไรครับ ผู้บริหารไปจนถึงอะไรครับ ผู้บริหารระดับสูง เป็นลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้มันดียังไง มันดีตรงที่ว่าแต่ละหน่วยหรือแต่ละส่วนที่ปฏิบัติงานเนี่ยจะสามารถพัฒนาแอปพลิเคชัน หรือหน้าตาของซอฟต์แวร์ หรือโปรแกรม หรือนวัตกรรมอะไรก็ช่าง ให้มันสอดคล้องกับการทำงานในส่วนของตัวเอง ซึ่งเป็นไปได้ว่า ในแต่ละภาคส่วนนั้นอาจจะมีแอปพลิเคชันของตัวเองที่พัฒนาโดยผู้ใช้ของตัวเอง แต่คราวนี้การจะทำให้เกิดสิ่งนี้ได้ การพัฒนาแบบ bottom up ได้ผู้ปฏิบัติเนี่ยจำเป็นจะต้องมีทักษะความรู้ความสามารถทางด้านการพัฒนาซอฟต์แวร์ ซึ่งถ้าจะมองในมุมนี้มันก็เป็นไปได้ยากนะครับ เป็นไปได้ยากที่จะนำเอาความรู้ทางด้านการพัฒนาซอฟต์แวร์ ซึ่งจะต้องเขียนโค้ดเป็นร้อยๆบรรทัด เป็นพันๆบรรทัด ในเรื่องของการออกแบบระบบฐานข้อมูล ในเรื่องของการสร้างเป็นแอปพลิเคชัน การรองรับแพลตฟอร์มนู่นนี่นั่น มันต้องใช้ความรู้ค่อนข้างเยอะนะครับ ถามว่าอ้าวแล้วเราจะทำอย่างไรล่ะนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในสไลด์ถัดไป ทางส่วนเทคโนโลยีสารสนเทศของสำนักงานสรรพสามิตภาคที่สามเนี่ยจึงได้เล็งเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีเครื่องมือชนิดหนึ่งเรียกกันว่า No Code Platform No Code Platform คืออะไร No Code Platform ก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้ผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ทางเทคนิคด้านการเขียนโปรแกรมหรือด้านการ coding ก็สามารถสร้างเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันขึ้นมาใช้งานเองได้ หมายความว่ายังไงอ่ะผมจะอธิบายอย่างนี้ ถ้าเราเปรียบเทียบในเรื่องด้านการเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ด้วยกัน สอง ฝั่งหลักๆ ฝั่งแรกเราเรียกกันว่า traditional coding ก็คือการเขียนแอปพลิเคชันแบบแบบเดิมแบบดั้งเดิมเนี่ย traditional นะครับ ซึ่งเป็นการเขียนโค้ดล้วนๆเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ start code จนถึง end code เลยนะครับ บางแอปพลิเคชันใช้คนเขียนเป็น ห้า คน สิบ คน บางแอปพลิเคชันใช้คนดูแลเป็นหลักสิบหลักร้อย นะครับกว่าจะเป็นแอปพลิเคชันให้ใช้งานได้ ซึ่งคนเหล่านั้นจะต้องมีความรู้ความสามารถเฉพาะทางจริงๆนะครับอ่าแล้วการเขียนแบบ traditional coding เนี่ยนะครับผู้ที่พัฒนาแอปพลิเคชันจะไม่ได้มีความรู้ด้านการปฏิบัติงานในส่วนหน้าเลยจำเป็นจะต้องมานั่งเก็บ requirement ว่าส่วนหน้าเขาทำกันยังไง ข้อมูลวิ่งจากไหนไปไหน อะไรต่างๆ นานา ซึ่งต้องใช้เวลาในการพัฒนา แต่ถ้าสมมุติเป็นลักษณะของ no code นะครับ หรืออีกตัวหนึ่งมันจะเป็นคำว่า low code นะ แต่ตอนนี้ผมเสนอเป็น no code ก่อน no code หมายความว่ายังไง no code หมายความว่าเป็นการพัฒนาแอปพลิเคชันแบบไม่ต้องเขียนโค้ดเลยนะครับ มาดูกันมันคืออะไรล่ะ no code นะครับ เป็นอย่างนี้ครับ ข้อดีของ no code ก็คือมีความเร็วในการพัฒนานะครับอ่ะความเร็วอย่างไร ความเร็วมันประกอบด้วย สาม สิ่งนี้ครับ หนึ่ง. พัฒนาแบบลากวาง ลากวางยังไงครับ แบบลากวางก็คือ เราสามารถหยิบเอาสิ่งที่เราต้องการเนี่ยนะครับ ลากมาแปะบนหน้ากากโปรแกรมของเรานะครับ ที่เราเรียกว่า Graphic User Interface หรือ ยู ไอ เนี่ยลากมาแปะนะครับ ลากมาแปะแปะแปะ หน้านี้ต้องการ Input Box หน้านี้ต้องการ Label หน้านี้ต้องการ List หน้านี้ต้องการกล่องข้อความ สามารถลากมาแปะได้เลย เพราะเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า Component ต่างๆ เหล่านั้นให้เราอยู่แล้วนะครับ อย่างที่ สอง ครับ เอ พี ไอ เอ พี ไอ ก็คือส่วนที่ใช้ในการเชื่อมต่อกับส่วนต่างส่วนอื่นๆ อย่างเช่นเชื่อมต่อกับฐานข้อมูล เชื่อมต่อกับอะไรครับ เชื่อมต่อกับ notification อย่างนี้เป็นต้น เชื่อมต่อกับการสร้าง report นะครับ ถ้าเป็นลักษณะของ traditional coding เนี่ย เราต้องเขียนโค้ดในการสร้าง เอ พี ไอ เหล่านี้ขึ้นมานะครับ ต้องมีความรู้ในการเขียน เอ พี ไอ แต่ในลักษณะของ no code platform จะมี เอ พี ไอ สำเร็จรูปให้เราหยิบมาใช้ได้เลยนะครับ เราอยากเชื่อมต่อกับฐานข้อมูล มันก็มี เอ พี ไอ สำหรับเชื่อมต่อกับตัวฐานข้อมูล สามารถบอกได้ว่าเอาข้อมูลเข้าไปเก็บนะ ดึงข้อมูลออกมาอ่าน หรือทำการแก้ไขข้อมูลในส่วนนี้ให้หน่อยนะครับ เป็นข้อมูลสำเร็จนะครับข้อดีของ traditional เป็นยังไง เป็น coding เป็นยังไง ก็คือว่าเมื่อเราสามารถ generate ได้เอง หรือสร้าง เอ พี ไอ ได้เอง เราก็สามารถเขียน เอ พี ไอ ได้ตามต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นลักษณะของ no code นั้น ก็ยังมีข้อจำกัดตรงที่ว่าเราต้องรอผู้พัฒนาแพลตฟอร์มในการพัฒนา เอ พี ไอ ให้ แต่ เอ พี ไอ ที่มีในปัจจุบัน no code platform เนี่ย ก็มีเพียงพอสำหรับการสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาใช้ ตั้งแต่ง่ายจนถึงระดับโปรเลย ผมพูดอย่างนี้นะครับง่ายจนถึงระดับโปรนะครับนะแต่ Advanced สูงๆกว่านั้นอาจจะต้องพึ่งนะครับผู้พัฒนาแพลตฟอร์มอีกทีหนึ่งนะครับ การส่งมอบแอปพลิเคชันโดยการคลิกเพียงครั้งเดียวหมายความว่ายังไง ถ้าเป็น traditional Coding เนี่ยนะครับคุณจะต้องทำการ compile นะครับทำการ build นะและทำการเอาแอปพลิเคชันเหล่านั้นไปติดตั้งนะครับหรือจะต้องมีการเซตที่เรียกว่า environment ให้กับเครื่องที่จะทำการรันแอปพลิเคชันต่างๆ ซึ่งค่อนข้างจะยุ่งยากจำเป็นต้องมีความรู้ทางด้านเทคนิคค่อนข้างสูงนะครับแต่ถ้ามองในมุมของ no code platform เนี่ยนะครับการส่งมอบจะเหมือนกับแค่การที่เรา copy link ของแอปพลิเคชันนั้น ส่งไปให้ user หรือผู้ใช้งานได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดอนาคตมีการปรับปรุงแก้ไขก็แค่กด save แอปพลิเคชันหรือว่าลิงก์ที่เราส่งไปก็จะทำการเปลี่ยนแปลงหน้าตาของโปรแกรมหรือเปลี่ยนแปลงการทำงานโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปทำการแก้ไขอะไรใหม่นะครับไม่ต้องไปบิวใหม่ลักษณะนี้นะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะของ traditional code คุณอาจจะต้องทำการ build มันใหม่ทำการสร้างเวอร์ชันใหม่นะครับอัปเกรดเวอร์ชันให้กับผู้ใช้ใหม่นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับข้อ สอง ครับ ความยืดหยุ่นนะครับความคล่องตัวมันก็สืบเนื่องจากในเรื่องของอ่าข้อหนึ่งนั่นแหละครับความเร็วนะครับความคล่องตัวหมายความว่ายังไงก็หมายความว่าเมื่ออะไรก็ตามที่เฮ้ยหน้างานของคุณเปลี่ยนใช่ไหมนะครับหน้างานของคุณเปลี่ยน คุณก็แก้ไขนะครับลากวางนะครับอ่าดึง เอ พี ไอ มานะครับหรือทำการเซฟข้อมูลใหม่ เท่านั้นก็คือจบนะครับไม่ต้องไปนั่งแกะโค้ด คุณอยากแก้ตรงไหนคุณก็ลาก Component ตรงนั้น ลาก Input ลาก Text Box ลาก List Box มาวางได้เลย โดยที่คุณไม่ต้องไปเสียเวลานั่งแกะโค้ด ตัวไหนไม่เอาก็คลิกแล้วก็ลบทิ้งจบนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของอความยืดหยุ่นความคล่องตัวทำให้ใครก็สามารถเข้ามาพัฒนาแอปพลิเคชันง่าย และข้อดีของการใช้แพลตฟอร์มก็คือทุกคนจะมีความรู้จากการศึกษาจาก manual ของแพลตฟอร์มนะครับอ่าโอเคนะครับ ข้อ สาม ครับ มีการใช้ทรัพยากรและความสามารถให้เกิดประโยชน์สูงสุด ข้อนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่าในองค์กรเราเนี่ยมีบุคลากรอย่างเช่นทางอของกรมสรรพสามิตเรามีฝ่ายจัดเก็บภาษีใช่ไหมครับ เรามีฝ่ายปราบปรามนะครับ ตรวจสอบปราบปราม เรามีฝ่ายกฎหมายนะครับ เรามีส่วนเทคโนนะครับ และยังมีอื่นๆอีก ซึ่งบุคคลเหล่านั้นหรือบุคลากรเหล่านั้นมีความรู้ทางด้านงานที่ตัวเองปฏิบัติอยู่แล้ว พอเข้าใจนะ ปฏิบัติอยู่แล้ว และอยากนำความรู้เหล่านั้นนะครับ หรืองานที่เราทำเนี่ย อย่างเช่น ส่วนงานจัดบริหารจัดเก็บภาษีอยากนำงานที่ตัวเองมีความรู้อยู่แล้วนั้นมาสร้างเป็นแอปพลิเคชัน เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้ง่ายขึ้นนะครับทำงานในมือถือเลยต่อไปนะครับ ไม่ต้องหอบเอกสารเป็นตั้งๆ เวลาออกไป ตรวจสอบภาษีภายนอก หรือออกไปดูเรื่องงานภาษีภายนอกเนี่ยนะครับ ก็ถ้าใช้ no code คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปศึกษาหาความรู้หรือไม่จำเป็นต้องไปพึ่งไปจ้างบุคลากรที่เขียนโปรแกรมเป็น เห็นไหมเราก็ให้อะไรครับพนักงานหรือเจ้าหน้าที่นะฝ่ายบริหารจัดเก็บภาษี ฝ่ายตรวจสอบภาษี ฝ่ายป้องกันและปราบปรามนะครับหรือฝ่ายเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมาย พนักงานฝ่ายกฎหมายเนี่ยนะครับเรียนรู้เรื่องการเขียนโปรแกรมนะครับหรือสร้างแอปพลิเคชันผ่าน No Code Platform แล้วนำความรู้ทางด้านการพัฒนาแอปพลิเคชันเนี่ยไปพัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อใช้ในส่วนงานของตัวเองได้เลย โดยที่ไม่ต้องเสียเงินจ้างนะครับพนักงานเพิ่มหรือจ้างเจ้าหน้าที่เพิ่มเห็นไหมครับนี่คือคำว่าใช้ทรัพยากรและความสามารถให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับโอเคนะครับ นี่คือแหล่งข้อมูลอ้างอิงนะครับที่ผมเอามาอ้างอิง คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาของ No Code Platform ที่ผมจะพูดถึงคืออะไรนะหน้าตาของ No Code Platform เป็นอย่างนี้ครับ ข้อแรกครับ สมมุติง่ายๆ เรามี Gmail เรามี Google Drive กันทุกคนถูกไหม ถ้าไม่มีก็สามารถสมัครได้นะครับ สมัคร Gmail แล้วก็เปิดใช้งาน Google Drive อันนี้ผมก็ทำการสร้างนะ สร้างโฟลเดอร์เอาไว้เก็บงานผมขึ้นมานะครับ แล้วผมก็สร้างสิ่งที่เรียกว่า Google Sheet นะครับเดี๋ยวผมปิดก่อน เดี๋ยวผมเปิดให้ดูใหม่นะครับ Google Sheet ขึ้นมานะครับ สร้างง่ายๆเลยนะครับ เอาไว้เก็บข้อมูล สมมุติผมจะสร้างฐานข้อมูลที่ชื่อว่าฐานข้อมูลพนักงานนะครับ หรือ employee data นะครับ โดยมี ไอ ดี name surname แล้วก็ photo นะครับ อ่าผมก็สร้างง่ายๆครับ ได้ไฟล์มา หนึ่ง ไฟล์เรียบร้อยครับ save เนี่ยนะอ่านี่คือ Google Sheet นะครับ หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้จัก Google Sheet Google Sheet ถ้ามองง่ายๆ ก็เหมือนกับ Excel นะครับ เพียงแต่เราทำงานอยู่บน Google Drive เท่านั้นเองนะครับ แล้วผมก็ใช้เครื่องมือ No Code Platform นะครับ ที่ผมจะพูดตัวแรก พูดถึงตัวแรกก็คือ AppSheet นะครับทำการดึงเจ้าตารางเนี่ยนะครับ เข้ามาไว้ใน AppSheet นี่ไม่ได้เขียนโค้ดนะครับนะอ่ามาดูคอลัมน์กันเห็นไหมคอลัมน์ก็จะตรงกัน มี ไอ ดี name surname photo ซึ่งแต่ละคอลัมน์ผมสามารถ fix type มันได้ fix type ของข้อมูลได้ว่าเอ้ยใน ไอ ดี ให้เป็น text นะ ใน name ให้เป็น text ใน surname เป็น text และใน photo ให้เป็น image ฮะโดยการคลิกเลือกเอานะครับเขาจะรู้ของเขาเองนะครับนะพอเสร็จปุ๊บผลผมกด save ปั้งนะครับอ่ะเขาจะทำการสร้างสิ่งที่เรียกว่า ยู เอ็กซ์ นะครับก็คือหน้ากากโปรแกรมให้อัตโนมัตินะครับ เสร็จแล้วผมจะได้ลิงก์มา เนี่ยลิงก์เนี่ยนะครับ เอามาเปิดนี่ครับได้โปรแกรมแล้ว นะบางคนอาจจะงงเอ๊ะได้โปรแกรมอย่างไรนะครับมาดูกันครับนี่คือโปรแกรมนะครับโปรแกรมที่เขียนเสร็จแล้วซึ่งจริงๆไม่ได้เป็นการเขียนผมแค่ทำการอันนี้แค่ ทำการ import เข้ามาเฉยๆนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยทำการ import เจ้าตัว Data เข้ามาเฉยๆ นะครับได้โปรแกรมแล้วนะครับอ่ะมาลองดูมันได้จริงหรือเปล่าผมกด add เข้าไปครับ นะอ่ะ เห็นไหมเขาก็ขึ้นหน้านี้ให้ผมก็ไม่ได้สร้างครับสมมุติผมใส่เลยครับ A ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่ะแล้วตรงนี้เห็นไหมครับผมไม่ต้องเขียน โค้ดในการอัปโหลดรูปภาพเลยผมคลิกปุ๊บนะครับเขาจริงๆแล้วถ้าใช้บนมือถือเนี่ยเราจะสั่งให้เปิดกล้องก็ได้นะ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ แล้วกดเซฟ อ่ะเห็นไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาบันทึกให้เลยถามว่าอ้าวจริงไหมลองไปดูนะครับ เห็นไหมครับเข้ามาแล้ว เห็นไหมเข้ามาอยู่ใน Google Sheet ของเราแล้วลองไปดูที่ Drive เห็นไหมครับเขาก็จะทำการ อัปโหลดรูปภาพเข้ามาไว้ใน Google Drive ให้เราเลย เห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมเอ๊ะผมหลอกหรือเปล่านะครับลองอีกสักคนนะครับ อ่ะกด Add ปุ่มเหล่านี้ผมไม่ได้สร้างนะครับ แล้วผมกดเซฟ รอสักครู่นะครับรอตรงนี้นะครับ บันทึกเรียบร้อยแล้วไปดูใน Google Sheet ครับ เห็นไหม นะครับ นี่ก็คือข้อดีนะครับของการนำ No Code Platform มาใช้ หนึ่ง คือเราไม่ต้องเขียนโค้ดเลยนะครับ สอง ก็คือทำให้เราได้แอปพลิเคชันแบบง่ายๆนะที่เอามาใช้นะครับในการบริหารงานภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการ ด้านด้านพันธกิจโดยตรงของเรานะต้องพูดอย่างนี้นะครับด้านพันธกิจโดยตรงของกรมสรรพสามิตนะครับไม่ว่าจะเป็นงานด้านการบริหารการจัดเก็บภาษีด้านการอะไรครับการบริหารข้อมูลเกี่ยวกับ ห้างร้านหรือว่ากิจการต่างๆที่อยู่ ภายใต้สังกัดกรมหรือแม้แต่กระทั่ง อะไรครับ พันธกิจรองไม่ว่าจะเป็น งานด้าน การจัดการในเรื่องของ งานสต็อกนะงานคุมสต็อกงานคุมบัญชีนะครับ งานด้านการอะไรครับ จองรถ นะการจองรถการ ทำ date appointment นะครับต่างๆนะครับหรือแม้แต่กระทั่งการทำพวก การกำหนด การกำหนดงานต่างๆนะฮะก็ ทั้งหมดนะครับเราสามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวใน อี พี ต่อต่อต่อไปเราก็จะมาเริ่มนะครับ ลงมือทำกันตั้งแต่ต้นนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ